ในขณะที่สื่ออย่าง NBC News สื่อของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการรายงานข่าวนะครับโดยมีการอ้างแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของผู้นำสหรัฐก็คือโจไบเดนนะครับโดยบอกว่ามีแหล่งข่าวเนี่ยอย่างน้อย 4 คนนั้นให้ข้อมูลกับ NBC News นะครับว่าเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กับทางด้านโจไบเดนนั้นได้มีการพูดคุยโทรศัพท์กันและก็เป็นครั้งแรกที่เห็นโจไบเดนนั้นเนี่ยมีการตะคอกใส่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้โดยแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลกับทางด้านสื่ออย่าง NBC News นั้นเนี่ยบอกว่าเวลานั้นเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเนี่ยกำลังชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการอนุมัติแพ็กเกจการช่วยเหลือทางด้านยูเครนรอบใหม่เป็นมูลค่าเนี่ย 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครับก็คือกำลังแจกแจงว่าไอ้ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยสหรัฐจะมอบอะไรให้กับทางด้านยูเครนบ้าง 1 2 3 4 5 ก็คุยโทรศัพท์กันไปแต่ปรากฏว่าในจังหวะที่โจไบเดนนั้นกำลังชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับแพ็กเกจการช่วยเหลือนั้นเนี่ยโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยพูดสวนขึ้นมาว่าไอ้สิ่งที่โจไบเดนเนี่ยจะให้เนี่ยมันไม่ใช่ความต้องการของยูเครนสิ่งที่ยูเครนต้องการเนี่ยมี
ค่ะ
1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับอาวุธที่ยูเครนต้องการเนี่ยมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปรากฏว่าทางด้านโจไบเดนนั้นก็ตะคอกทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ทางโทรศัพท์นะครับแล้วก็ออกอาการไม่พอใจพร้อมกับทวงบุญคุณครับคุณผู้ชม ว่าบอกว่าโจไบเดนนั้นเนี่ยมีการขึ้นเสียงทางโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าคนอเมริกันนั้นเนี่ยใจกว้างมากนะรัฐบาลของเราก็ใจกว้างมากนะกองทัพสหรัฐใจกว้างมากนะทำงานอย่างหนักเพื่อยูเครนมาโดยตลอดแล้วสิ่งที่ยูเครนควรจะต้องทำเนี่ยผู้นำยูเครนควรจะต้องทำคือควรที่จะซาบซึ้งมากกว่านี้ในสิ่งที่เรามอบให้
อืม ค่ะ
ไม่ใช่มาร้องขอว่าจะเอานั่นจะเอานี่นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำให้อยู่นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าโจไบเดนนั้นก็ตะคอกกลับไปยังทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แหล่งข่าวคนใกล้ชิดของผู้นำสหรัฐบอกว่าไม่เคยเห็นอาการของผู้นำสหรัฐเนี่ยในการตะคอกใส่โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าเพิ่งเห็นครั้งแรกเพราะว่าเซเลนสกี้นั้นเนี่ยพยายามร้องขอในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่ฟังผู้นำสหรัฐว่ากำลังพูดอะไรกำลังชี้แจงอะไรนะครับในขณะที่ทางด้านทูตทหารสหรัฐประจำยูเครนล่าสุดนั้นนายพลจัตวาการิกฮามอน เป็นผู้นำหน่วยทหารสหรัฐเนี่ยเข้าไปในยูเครนนะครับตอนนี้การเข้าไปนั้นเนี่ยคือเข้าไปตรวจสอบเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐส่งให้กับยูเครนเนี่ยว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ส่งให้เนี่ยมันไปยังจุดหมายปลายทางเนี่ยคือมีการนับการรับเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะดูว่า อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามประสงค์ของสหรัฐหรือเปล่าว่าเอาไปใช้ในสมรภูมิรบเหตุเนี่ยเพราะว่าบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านข่าวที่มันออกมาว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยถูกส่งเข้าไปขายเนี่ยในตลาดมืดเป็นจำนวนมากดังนั้นสหรัฐนั้นต้องการที่จะเข้าไปติดตามอาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองว่าถูกนำส่งไปยังที่หน่วยที่ต้องการ ขอความช่วยเหลือจริงหรือไม่อย่างไรครับล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับทางด้านเบอร์มานิวอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งเป็นสื่ออิสระในประเทศเมียนมา ก็ได้ออกมารายงานข่าวนะครับว่าขณะนี้ในประเทศเมียนมานั้นกำลังมีการระบาดของข่าวปลอมซึ่งระบุว่าทางการของไทยนั้นออกหมายจับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาเกิดขึ้นหลายแหล่งมากนะครับซึ่งทางด้าน Burma News International นั้นหรือว่า BNI ระบุนะครับว่ากรณีข่าวปลอมดังกล่าวนั้นได้แก่ต้นตอที่ชื่อ Facebook ว่าซิดแมนซอนะครับซึ่งได้มีการอัปโหลดข้อความเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมอ้างว่าทางการไทยนั้นได้มีการออกหมายจับเนี่ยครับทางด้านซอนิวเดมยาผู้นำกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงควบคู่ไปกับการออกหมายจับเนี่ยครับทางด้านพันโทซอยันนิงและก็ทางด้านร้อยเอกเคียวเต็ดนายทหารในกองทัพสหภาพเมียนมาของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะครับซึ่งบน Facebook ของ ซิดแมนซอนั้นเนี่ยระบุว่าพวกเขาทั้ง3นั้นมีพฤติกรรมเป็นอาชญากรรมและก็การก่อการร้ายในพื้นที่ถนนสายเอเชียและรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็ในประเทศไทยซึ่งการก่อเหตุดังกล่าวก็ทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างยิ่งจึงได้มีการออกหมายจับอยู่บนป้ายโฆษณาขนาดใหญ่และจะไม่มีที่ให้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยหลบหนีต่อไปได้อีกต่อไปนะครับซึ่งปรากฏว่าทางด้าน Burma News International นั้นเนี่ยก็มีการตรวจสอบข่าวดังกล่าวมาที่ประเทศไทยนะครับบอกว่ารัฐบาลไทยนั้นปฏิเสธนะครับไม่ได้มีการออกหมายจับผู้นำกองทัพ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงแต่อย่างใดแล้วก็หากถ้ารัฐบาลไทยได้มีการออกหมายจับจริงนั้นสื่อทางการในประเทศไทยจะต้องมีการรายงานข่าวนี้นะครับแล้วก็จะไปสร้างความโกลาหลในกลุ่มชาวกะเหรี่ยงที่เกิดขึ้นซึ่งทางด้าน BNI นั้นก็รายงานนะครับว่าต้นตอของข่าวปลอมดังกล่าวนั้นเนื้อหาระบุว่ารัฐบาลไทยได้มีการจับกุมและการออกหมายจับผู้นำการปฏิวัติกะเหรี่ยงหรือว่าข่าวการเสียชีวิตของผู้นำกะเหรี่ยงเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่ผ่านมาซึ่งก็บอกว่านี่เป็นการสร้างความวุ่นวายในประเทศนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเข้าไปดูที่ Facebook ของทางด้านซิดแมนซอนั้นเนี่ยพบมีประวัติการเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยโฆษณาชวนเชื่อที่ไม่จริงเนี่ยนะมาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับ